ครอบครัวดีเจให้ตัวแปดแนะนำหน่อยค่ะ
ข้างๆเป็นตัวปุยมวยอันนี้ซากิมแปลว่าผู้หญิงอ้วนซากิมนี่ยีเฮียพี่ชายคนที่สองเอายังเอายังแล้ว
ซิมแค่เลยค่ะจะสิบห้าวิแล้วพูดว่าอะไร
อะไร
อะไร ครอบครัวดีเจให้ตัวแปดแนะนำหน่อยค่ะ
ข้างๆเป็นตัวปุยมวยอันนี้ซากิมแปลว่าผู้หญิงอ้วนซากิมนี่ยีเฮียพี่ชายคนที่สองเอายังเอายังแล้ว
ซิมแค่เลยค่ะจะสิบห้าวิแล้วพูดว่าอะไร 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 อะไร